เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถหรูราคาประหยัดครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ เป็นตัว ห้าสองสาม ไอ เอ ครับ อีตัว อี สามสิบเก้า ครับ ขายตัดนะครับ อี สามสิบเก้า ปี สองพันหนึ่ง รถเดิมๆครับ ไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดีใช้งานได้ปกติครับ แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้ได้ปกติครับ ช่วงล่างไม่มีดังครับ ช่วงล่างนิ่งๆ ขับดี สีสันสวยงาม ภายในก็สวยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เดินทางไกลได้สบายครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะครับ ราคานี้สภาพนี้ก็อยู่ไม่นานอีกเช่นเคยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ แต่ก็แนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตัวเองดีที่สุดนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ คันนี้สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ลาย วี ไอ พี เลยทีเดียว มีชุดเครื่องเล่นเสียงนะครับ สวยๆทั้งหน้าหลังเลยครับ เบาะเข้าชุดมากๆครับ เบาะหนัง มีเครื่องเล่นเสียงครับ เครื่องแรงๆเลยทีเดียว ห้องเครื่องเดิมๆครับ ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีชนเลยครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเจ้าของได้เลยนะครับ นัดดูรถทดลองขับกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ